ปีนี้เป็นปีของข่าวครูกับนักเรียน
ค่ะ
นะฮะเมื่อวานก็เรื่องให้เข้าแถวใช่ไหม
อา
แล้วก็เถียงกันเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
ใช
นะครับให้ร้องเพลงเสียงดังๆวันนี้มีข่าวนี้ครับ
่ค่ะ
แน่น เสียงดังปักนะฮะเขาบอกว่าทั้งดังทั้งแรงฮะ นะฮะเสียงดังปักครับคุณครูเหนี่ยวแขนทุบลงไปกลางหลังนักเรียนครับเต็มแรงเลยหลังจากทุบไปหนึ่งปักแล้วก็ยังยืนคุยโทรศัพท์อยู่ข้างนักเรียนชายคนนี้อีกพักใหญ่ๆน้องนักเรียนก็ได้แต่นั่งก้มหน้าเหมือนจะมีความผิดอะไรสักอย่างแหละ แล้วไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะฮะพอครูเนี่ยคุยไปพักสักพักหนึ่งแล้วก็กำมือทุบปักลงมาอีกนะฮะที่หลังของเด็กอีกตัวโยนเลยต้องแรงละไหมฮะตัวไม่งั้นตัวไม่โยนอะนะครับน้องเขามีความผิดเรื่องอะไรเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนแต่คุณครูนะครับจะลงโทษด้วยความรุนแรงแบบนี้นะฮะไม่เหมาะสมนะครับ ก็ยังมีหลายวิธีที่จะลงโทษเด็กแบบนี้ที่ไม่ใช้ความรุนแรงครับคลิปนี้มีคนเอามาโพสต์ลง Twitter บอกว่าเป็นโรงเรียนแถวแถวย่านอุดมสุขครับ คุณครูเนี่ยโทรคุยกับแม่ของเด็กนะครับแล้วก็ทุบหลังเด็กหลายคนเห็นคลิปนี้ต่างประณามคุณครูบอกว่าลงโทษเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่าบางคนบอกว่ารับได้นะกับการลงโทษแต่ว่าตีมือก็พอมั้ง นะฮะไม่เห็นต้องทุบหลังกันแรงขนาดนี้วันนี้น่าจะมีความคืบหน้าเชื่อเหลือเกินว่านะฮะจะมีคนออกมาชี้แจงไม่ว่าจะเป็นทางโรงเรียนหรือว่าปฏิกิริยาจากกระทรวงศึกษาธิการครับ
ค่ะ เออคือตอนนี้ต้องบอกว่ามันหมดยุคแล้วนะคะกับการทำโทษเด็กเนี่ยบางทีเนี่ยการทำโทษเด็กเนี่ยมันมีเส้นบางๆอยู่นะระหว่างการทารุณกรรมกับการทำโทษเด็กเนี่ย
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางกฎกระทรวงเองก็ชัดเจนเลยว่าไม่ให้ทำโทษเด็กแบบนี้นะ
ฮะ
คือให้ว่ากล่าวตักเตือนทำทันบนอะไรกันว่ากันไปแต่ว่าเรื่องของการใช้ความรุนแรงเนี่ยไม่ได้นะ
อืม ครับ ยุคสมัยมันเปลี่ยนนะครับ
นะคะ